ค่ะท่านผู้ชมคะเจาะข่าวเด้งในวันนี้ค่ะเราขอตามติดกันกับความเคลื่อนไหวนะคะของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าแหละค่ะที่ยังคงถูกประชาชนตามขับไล่ในระหว่างที่นายธนาธรนั้นลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงคือมีทั้งตะโกนขับไล่มีทั้งเปิดเพลงนะคะโจมตีเรียกว่าสารพัดวิธีแหละค่ะที่ชาวบ้านนั้นจะนำมาใช้และที่หนักที่สุดนะคะก็เห็นจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดแห่งหนึ่งค่ะที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตซึ่งชาวบ้านนั้นนะคะได้ออกมาขับไล่นายธนาธรทั้งด้วยป้ายผ้าที่เขียนคำว่าหนักแผ่นดินการตะโกนต่อว่าต่อขานหรือแม้กระทั่งนะคะการเข้าไปประชิดตัวนายธนาธรเพื่อที่จะขอพูดคุยด้วยก็มีเรียกว่างานนี้นะคะแม้คณะก้าวหน้าเองจะมีการประกาศฟ้องร้องดำเนินคดีกันแบบกราวรูดนะคะกับกลุ่มบุคคลเนี่ยที่เข้ามาโจมตีตัวของนายธนาธรแล้วก็ตามแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สามารถทำให้การโจมตีเหล่านั้นนะคะลดน้อยลงไปได้เลยค่ะมีแต่จะทำให้คนต่อต้านนั้นเพิ่มมากขึ้นค่ะค่ะท่านผู้ชมคะและที่ตลาดนะคะที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะก็ได้มีพ่อค้ารายหนึ่งนะคะได้ขอถามกับตัวนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะว่ารักสถาบันหรือไม่ก็เรียกว่าเป็นคำถามง่ายๆเนี่ยนะคะและคำตอบเนี่ยก็ตอบแค่เพียงว่ารักหรือว่าไม่รักเท่านั้นก็จบนะคะแต่ว่านายธนาธรค่ะก็เลือกที่จะไม่ตอบคำถามนี้ด้วยบอกว่าคำถามแบบนี้นั้นไม่แฟร์และก็ยุติธรรมสำหรับตัวเขาค่ะนายธนาธรนะคะบอกว่าผมบอกให้เลยว่าในสถานะของผมตอนนี้มันไม่แฟร์เลยคือสมมุติว่าถ้าผมตอบว่ารักหรือว่าตอบว่าไม่รักเนี่ยผมจะปลอดภัยเท่ากันไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากับคำถามนี้ผมขอสงวนสิทธิ์ไม่ตอบและผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบก็ได้นี่คือผมถือว่าผมได้ตอบแล้วและผมถือว่าผมกล้าที่จะตอบคำถามนี้แล้วค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเป็นยังไงคะคำตอบนะคะของนายธนาธรค่ะคือถ้าจะให้ตีความแล้วก็นะคะกับคำตอบที่นายธนาธรนั้นได้ตอบออกมานายธนาธรค่ะก็ต้องการที่จะตอบว่าไม่รักสถาบันเท่านั้นแหละเพียงแต่ว่าไม่กล้าพอนะคะที่จะตอบออกมาเพราะถ้าหากว่าตัวของนายธนาธรเนี่ยตอบคำถามนะคะออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็มันจะส่งผลกระทบนะคะต่อตัวของนายธนาธรทันทีนั่นเองคือถ้าตอบว่ารักสถาบันก็กลัวว่าจะเสียคะแนนกับม็อบและถ้าจะตอบว่าไม่รักสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะคนก็จะรู้แล้วค่ะว่าไอ้ความคิดนะคะที่คนเขาคิดกันมาตั้งนานมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันคือเรื่องจริงแหละค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้นายธนาธรเนี่ยไม่ยอมตอบคำถามพ่อค้ารายนี้ที่ถามว่ารักสถาบันหรือไม่นั่นเองค่ะค่ะสรุปแล้วนะคะงานนี้ค่ะนายธนาธรเองนะคะก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างแล้วค่ะแม้ว่านะคะจะเป็นแค่เพียงคำตอบง่ายๆเท่านั้นนะคะว่ารักไม่รักก็เท่านั้นแต่ว่านายธนาธรนะคะก็เลือกที่จะไม่ตอบเพราะว่าไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนด้วยกลัวแล้วค่ะว่ามันจะส่งผลกระทบนะคะต่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองที่ได้สร้างสมกันมาซึ่งก็เป็นไปตามสไตล์นะคะของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและค่ะที่ทุกอย่างนั้นไม่เคยเปิดเผยได้แต่แอบแอบซ่อนๆเอาไว้ในใจนะคะหรือจะเรียกกันว่าเป็นอีแอบนั่นแหละค่ะและคนอย่างนี้น่ะเหรอคะจะมาเป็นผู้นำของประเทศได้ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย